ข้าวอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยว
นายนาวินป้องกันเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นางสาวสายทอง
ประชาชนชาวอำเภอม่วงสามสิบ มีความรู้สึก
ทางการเกษตรและพื้นที่ป่าไม้ เพื่อเป็นการเตรียมพืช เพื่อเป็นการเตรียมพื้นที่ปลูกในฤดู เพื่อสร้างความตระหนักให้เกษตรกรทำการเกษตร โดยไม่เผาฟางและตอซังพืช ช่วยให้คุณสมบัติของดินไม่ถูกทำลาย เพิ่มอินทรีย์วัตถุ และสามารถใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน รวมทั้งช่วยลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละออง และลดผลกระทบต่อการเกิดภาวะโลกร้อน การจัดงานในครั้งนี้ได้ดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง จังหวัด ซึ่งมีพื้นที่เกษตรกรรมที่มีความเสี่ยง ต่อการเกิดการเผาหรือฮอตสปอต โดยมีศูนย์กลางการจัดงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และถ่ายทอดสดไปยังพื้นที่จัดงาน เจ็ดสิบเอ็ด แห่งผ่านระบบ Zoom Conference Meeting ผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ประกอบด้วย ผู้แทนจากส่วนราชการ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน หมอดินอาสา เกษตรกรในพื้นที่อำเภอม่วงสามสิบ จำนวน สามร้อย ราย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ได้กรุณากล่าวเปิดงาน ไถกลบตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อม ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณมากครับท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี ท่าน เกษตรจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการของกระทรวงเกษตรนะครับท่าน ท่านปภท่าน นายอำเภอนะครับตลอดจนท่านผู้แทนส่วนราชการต่างๆและที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องไทยม่วงสามสิบโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเขาพันดีนะครับบ้านพญาบ้านเฮ้านี่ล่ะต้องขอบคุณนะครับใน การต้อนรับที่อบอุ่นนะครับโดยเฉพาะทีม เอื้อยๆนะครับนั่งล่ำนะครับทีมงานของ ศูนย์วิสาหกิจชุมชนเรื่องเข่าบ้านเฮ้านะครับการมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดีนะครับเป็นมื้อที่ ลูกหลานพาหัวหน้าส่วนมาตากแดดนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้ได้รู้ว่าทุกข์ยากพ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงนะครับให้พี่น้องอยู่ลมเย็นเป็นสุขเนาะมื้อนี้เนาะอ่าให้ อันพ่อใหญ่ในอำเภอผมเนี่ยตากแดดนะตากเข้าไปนะ นี่คือสิ่งที่ดีใจที่เห็นพี่น้องบ้านเฮานะถือว่าเขาป่าหน้าน้ำปีนี้อุดมสมบูรณ์นะครับราคาพืชผลการเกษตรก็ดีนะครับ เอาเอ้ยอันเอ้ยสถานีพัฒนาที่ดินเจ้าไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่เนี่ย บ้านไฟเจ้าไม่เฮ็ดอีหยัง
ค่ะกราบเรียนท่านผู้ว่าค่ะ เรามาจัดงานไถกลบตอซังค่ะ เพื่อที่จะสร้างดินให้ยั่งยืนค่ะ แล้วก็ลดมลภาวะทางอากาศค่ะ
อันแล้วเอาเอาน้ำปลามาแจกน้ำเตะ
อันนี้เป็นน้ำหมักชีวภาพค่ะท่านผู้ว่าช่วยในการย่อยตอซังให้ย่อยสลายได้เร็วขึ้นค่ะ
อ๋อนั่นหมายความว่า บ้านเฮาเนี่ยกับเฟี้ยงเนี่ยก็มีราคาเนี่ยเนาะซุมื้อนี้ นะเฟี้ยงก็มีราคาแล้วนะ แล้วก็เรื่องของการเฮ็ดการเกษตรต้องชื่นชมนะครับบ้านเฮานี่บ่แม่นผลิตข้าวบ่แม่นเฮ็ดข้าวธรรมดาเด้เนาะเฮ็ดข้าวปลูกแม่นบ่ ข้าวบ่ปลูกได้บ่ บ่ได้เนาะเฮ็ดข้าวปลูกราคาก็สิดีกว่าผู้อื่นสะท้อนว่าบ้านเฮาเนี่ย ดินดำน้ำซุ่มเด้จังสิเฮ็ดได้นะเรื่องการดูแลนะครับสิ่งต่างๆเฮ็ดให้บ้านเฮาเนี่ยเรียกว่ารายได้สิหลายกว่าหมู่นะครับและที่สำคัญต้องขอบคุณทีมงานทางการเกษตรนะครับบ่ว่าสิเป็นองค์ความรู้นะครับในเรื่องของการ เสริมเรื่องปุ๋ยเรื่องพัฒนาดินสั่นเฮาบ่เผาตอเฟี้ยง เฮาปรับปรุงดินโดยใส่สิ่งที่เพิ่นมาบอกเนี่ย คิดเป็นมูลค่าแล้วเนี่ย ไร่นึงเนี่ยเกือบพันเด้ ประมาณเก้าร้อยบาทนะครับบ่ต้องซื้อปุ๋ยบ่ต้องอีหยังมากเฮ็ดแบบที่สิพาเฮ็ดนี่ล่ะก็คือไถกบคือใส่ อี เอ็ม เอ่อว่านเพิ่นว่านหยังก็เอ่ยสิว่านหยังมื้อเนี่ย
ค่ะเป็นเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดบำรุงดินค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
เห็นบ่ที่แรกเว้าไทยอย่างดีอย่างดีเด้เนาะ หลงจนได้หลงสนเลยเนาะอีหล่าหลงสนเลย อันอันสิว่านอีหยังก่อ
ค่ะมื้อนี้มีถั่วผ่ากับปอเทืองค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ปอเทืองอ่า ปอเทืองที่ดอกอันเหลืองๆเนาะ ออมได้บ่ดอกมันเนี่ย อ๋อบ่ได้เพราะว่าดอกมันก็ดีรากมันก็ดีลำต้นมันก็ดีมันสิจับ ผมบ่อยากบอกเข้ามาในตัวเจนแหม แม่นบอกเพิ่นเนี่ยก็จับปุ๋ยที่อยู่ในอากาศแล้วสิเป็นปุ๋ย ให้ ดินให้หน้าเฮานี่คือสิ่งที่ทางพัฒนาที่ดินเพิ่นส่งเสริมมาหลายแล้วล่ะครับมาโดนแล้วเฮ็ดให้บ้านเฮาดินดีนะครับและก็เหมาะสมของการปลูกข้าวปลูกนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนอกจากเรื่องที่เรื่องปรับปรุงดินแล้วเนี่ย สันเผาตอเฟี้ยงน่ะมันก็สิเกิดเนาะฝุ่นหลายแสบดังบ่เอ้ยแสบบ่ แสบเนาะก็บ่เฮ็ดบ่เผาแล้วบ้านเฮาเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีค่านะครับแต่ปีนี้รัฐบาลเพิ่นเอาจริงเอาจังอีหลีเด้ ให้ใด ทงใดเผา ทีมงานเกษตรก็สิไปจดไว้ แล้วบัดที่นี่สั่นเอื้อยอ้ายสิไปขอเงินเยียวยาเรื่องการเกษตรเพิ่นสิให้หลายขึ้นแม่นบ่ เอาบ่ให้ สรุปแล้วเพิ่นสิบ่ให้ สองสองปีมันดิไอ้คือเฮ็ดบาปไปแท้ คือเอาหลายแท้บ่ปีเดียวบ่ได้ติแสดงว่าผู้ใดเผาไห้เผาหน้าเผาทงเพิ่นสิไปจดไล่ซื้อไว้ แล้วสิขึ้นบัญชีไว้สองปีสิบ่จ่ายเงินเยียวยาโอ้ ฝากเด้อครับเด้อนะบ่อยากเฮ็ดซ้ำนั่นเอ้ยบ่บ่อยากเฮ็ดขนาดนั้นเพราะผมเชื่อว่าพี่น้องไทม่วงสามสิบนี่เพิ่นตั้งใจเฮ็ดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของข้าวปลาหน้าน้ำเพิ่นเฮ็ดดีอยู่แล้วก็ขอให้ซอยกันรักษาบอกกันนะครับบอกกันว่าเรื่องเผาต่อเฟี้ยงก็ดีเผาไห้เผาหน้าบ่เอาเด้อนะปีนี้รัฐบาลเพิ่นเอาจริงเอาจังนะครับเพิ่นพยายามสิซอยสุยางต้องขอบคุณทีมงานบ่ว่าสิเป็นชลประทานเกษตรเอ่อปศุสัตว์ประมงเอื้อยอันเรื่องม่อนไหมเพิ่นก็มาซอยหลายจังหลายอำเภอแล้วนะถูกหน่วยมาหมดนะซอยเรื่องพืชไม่ผลแม่นว่าไอ้เอ่อเรื่องไม่ผลเนี่ย อันไม่เจ้ามีผลบ่ล่ะ หรือมีแต่ไม่มีหน่วย มีหน่วยอ๋อเรื่องไม่หน่วยเนี่ยเนาะหมากไม้ก็ฝากมาทางนี้นำเด้อพวกหมากไม้ทั้งหลายแลอันใดเหมาะอันใดควรกับดินบ้านเฮาทั้งทีมงานเกษตรเบิ่งเอา เรื่องโค โคอหย่างนิ่นอุบลว่าติ นิ่นอุบลแม่นบ่ไอ้เออก็ลองเบิ่งว่าหม่องใดที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ อยู่นี่เลี้ยงควายบ่ล่ะครับ มีบ่ ส่วนใหญ่เลี้ยงแต่งัวเนาะไอ้เนาะครับก็ขอบคุณทีมงานแล้วก็ตั้งใจนะในเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับเรื่องการไถกบบ่เผาบ่อหย่างนี่คือสิ่งที่เฮาห่มจิตห่มใจพี่น้องม่วงสามสิบนะครับต้องขอบคุณนะครับทีมงานเรื่องของการจัดนิทรรศการการสาธิตต่างๆก็สิเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณการร่วมแรงร่วมใจนะครับในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ ขอบคุณพี่นายอำเภอนะครับที่เป็นจุดศูนย์กลางของม่วงสามสิบบ้านเฮาโดยเฉพาะทีมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเขาพันดีนะครับก็มื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมเชื่อว่าดวงใจของพี่น้อง ตำบลย่างโยภาพก็ดีพี่น้องทางม่วงสามสิบก็ดีมาโฮมจิตโฮมใจสิซอยกันเปิดงานมื้อนี้ก็ขอให้บรรลุประสงค์สิ่งต่างๆด้วยความ ยินดีนะครับแล้วก็ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนและก็ให้เขาป่าหน้าน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดไปด้วยครับขอบคุณครับ
เพื่อ เพื่อเป็นการประกาศสักดาว่านะครับจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ จะหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรนะครับไถกบตอซังข้าวสร้างดินอย่างยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมนะครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับลั่นฆ้องดังๆสามครั้งนะครับ เพื่อประกาศสักดาให้ชาวอำเภอม่วงสามสิบ และทั่วประเทศทั่วโลกได้รับรู้นะครับในวันนี้ ท่านประธานนะครับพร้อมหัวหน้าส่วนราชการร่วมถ่ายภาพนะครับ อีกภาพหนึ่งนะครับจะเป็นแสดงสัญลักษณ์ action นะครับภาพโอนะครับ ใช้ keyword คำว่าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวจะสาธิตก่อนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีหยุดเผา หยุดเผาหยุดเผาเราทำได้เฮ้อย่างนี้นะครับอ่าพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม จังหวัดอุบลราชธานีหยุดเผาหยุดเผาหยุดเผาเราทำได้เฮ้ และนี่ก็เป็น คลิปวิดีโอนะครับเพื่อที่จะขยายผลต่อนะครับในส่วนของหัวหน้า ส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอแล้วก็ระดับตำบลนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถ่ายภาพ ครั้งที่หนึ่งครับดังๆนะครับ เป็นการประกาศสักดาว่าชาวอุบลราชธานีนะครับจะไม่เผาในพื้นที่การเกษตรและ อื่นๆนะครับ นะครับและร่วมเรียนเชิญท่านประธานนะครับยืนหน้ากระดานนะครับร่วมแสดงสัญลักษณ์จุดเผาอีกครั้งหนึ่งนะครับโยภาพนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับผักอินทรีย์นะครับของอำเภอม่วงสามสิบนะครับร่วม
มีชื่อเสียง นะครับที่ว่า
สำหรับพี่น้อง
ปุ๋ยใส่ยา
ก็เล็ง เป็นสินค้า ปลอดสินค้าปลอดสารนะครับอาหารปลอดภัยนะครับ
สิบบาทถึงคิดเบื้องออก
อย่าลืมอุดหนุนกันได้พี่น้องเด้อ
เด้อครับเด้อเป็นตาแซ่บครับ
นี่นะครับเราดูที่จอนะครับสดๆนะครับเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ
ขออนุญาตเบิ่งกิจกรรมก็ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็น นิทรรศการนะครับของสถานีพัฒนาที่ดินนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ
เรื่องของการใช้ พ่นสารชีวภาพนะเราก็เน้นพวกนี้มากกว่านะครับ
พร้อมทั้งมีโดรนด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับ พื้นที่ที่ใช้รถไถในการไถนาเยอะที่สุดนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ได้ สาธิตการไถกบตอสั่งข้าวนะครับ นี่นะครับก็เป็นการ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านผักกะย่านะครับขออนุญาต นาย
เพื่อเฝ้าประสงค์และตัวลุงทัศน์รถในมาของพูดปี สามสิบห้า ที่เรา กำลังดำเนินการอย่างเข้มข้นในทั้งจังหวัดแล้วก็ทุก